สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูต้นกล้วยนะครับว่าเราจะตัดแต่งใบอย่างไรนะครับมาดูกันนะครับสำหรับผมนะครับส่วนตัวโดยส่วนตัวของผมนะครับ ผมจะตัดใบที่ มีสีเหลืองนะครับใบไหนที่สีเหลืองหรือว่าใบที่มีการหักเนี่ยก็จะตัดทิ้งไปส่วนใบที่ยังอยู่สีเขียวเนี่ยผมจะไม่ตัดทิ้งนะครับเพราะว่าใบสีเขียวเนี่ยเขาสามารถที่จะ ปรุงอาหารสังเคราะห์แสงปรุงอาหารแล้วก็หล่อเลี้ยงต้นได้นะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะตัดเฉพาะใบตัวนี้นะครับเนี่ยส่วนวิธีการตัดนะครับผมก็จะตัดใกล้โคนต้นเลยนะครับนี่ อันนี้เป็นใบสีเหลือง เราก็จะทิ้งห่างๆจากโคนต้นหน่อยนะครับนี่ทิ้งห่างจากโคนต้นหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่ปุ๋ยใส่อะไรเวลาเราถ้าเราวางใบตัดใบทิ้งแล้วทิ้งไว้ตรงนี้เนี่ย เวลาใส่ปุ๋ยปุ๋ยอาจจะติดตรงใบแล้วก็มันค่อนข้างยากนะครับก็จะโยนไว้ไกลๆหน่อยนะครับดูครับ นี่ครับวิธีตัดนะครับ นี่ผมก็จะตัดชิดนี้เลยนะครับช่วงนี้ก็ฝนตกเวลาฝนมาปุ๊บมันก็จะ ไหลออกไม่ค้างอยู่ใน ก้านใบนะครับ นี่ มาดูครับนี่ลักษณะการตัดนะครับก็จะตัดแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับตัดทิ้งเลย ใบก็จะเหลือประมาณสัก8-10นะครับ8-10 ใบต่อต้นนะครับแล้วก็มาดูอีกจุดหนึ่งนะครับนี่อย่างต้นนี้นะครับต้นนี้ ลักษณะใบมันออกแบบนี้เนี่ย ตัดทิ้งเลยได้ไหมนะครับก็ตัดเลยนะครับใบ กาบใบฉีกออกลักษณะแบบนี้นะครับก็จะตัดทิ้งเลยนะครับ ก็จะไม่เก็บไว้ ผมจะตัดถึงด้านล่างเลยนะครับ นี่ครับ นี่นะครับคุณผู้ชม พอตัดแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับใบไหนสีเหลืองก็ตัดทิ้งไว้เลยตัดทิ้งเลยนะครับไม่ต้อง เสียดาย มาดูครับ นี่นะครับอย่างใบตัวนี้นะครับสีเหลืองก็จะตัดทิ้งนะครับ เพราะว่าสีเหลืองเนี่ยเขา ไม่สามารถที่จะสังเคราะห์แสงแล้วก็ปรุงอาหารให้กับ หล่อเลี้ยงลำต้นได้นะครับ เราก็จะตัดแต่งทำความสะอาดพวกใบที่มันเหี่ยวแล้วมันแห้งไป เราก็ตัดทิ้งเลยไม่เอาไว้นะครับเพราะว่า ถ้าสะสมไว้มันจะรก มันอาจจะเกิดเชื้อราแล้วก็มีโรคแมลงมาก่อกวนได้นะครับ เราก็ต้องทำความสะอาด ส่วนใบเนี่ยผมก็จะเอามาไว้กองไว้ห่างๆจากโคนต้นหน่อยนะครับ เพราะว่า เวลาเราใส่ปุ๋ยเนี่ยมันก็จะไม่ เวลาเราใส่ปุ๋ยเนี่ยปุ๋ยมันก็จะตกลงไปที่โคนต้นได้สะดวกนะครับโอเคครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ